สวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 2 ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมวันนี้เราก็มาขึ้นเรื่องใหม่นะครับผมด้วยการ เป็นการหารพหุนามด้วยพหุนามนะครับผมในช่วงในของคาบที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของการหารพหุนามด้วยเอกนามนะครับผมอันนั้นมันจะค่อนข้างง่าย แต่เนี้ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากเราต้องใช้ความเข้าใจ สักนิดนึงนะครับผม เรามาดูในโจทย์ของโจทย์ข้อนี้กันก่อนเลยนะครับผม ในโจทย์อันนี้เนาะมันก็จะอยู่ในลักษณะของแบบนี้เขาจะเขียนฟอร์มมาให้แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งตัวอะไรเอ่ย ก็จะมีทั้งตัวตั้งแล้วก็มีตัวหารนะครับผมครูแบงค์แนะนำอย่างนี้ก่อนถ้าเกิดเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราเนี่ยขั้นแรกก่อนเลยนะเรียงก่อนนะครับผม เรียงดีกรีนะครับผมจากอะไรเอ่ยจากมาก ไป น้อยนะครับผมจากมากไปน้อย ดีกรีคืออะไรดีกรีก็คือไอ้พวกนี้ไงเลขยกตัวเลขที่มันเป็นเลขชี้กำลังเนี่ยทั้งหลายแหละนะครับผมไอ้พวกนี้เราต้องทำการเรียงเขาซะก่อนนะครับผมจากมากสุดไปหาน้อยสุดนะครับผมถ้าครูแบงค์เรียงใหม่ นะครับผมถ้าครูแบงค์เรียงใหม่นะมันก็จะได้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผมอะไรที่มีดีกรีเยอะสุด ก็คือ x กำลัง2ใช่ไหมครับผม x กำลัง2ต่อมาเป็นอะไรเป็นบวก 3x นะครับผมเพราะว่าที่เราไม่ได้เขียนไว้ก็คือเลขยกกำลังมันเป็น1ส่วนตัวสุดท้ายที่ไม่มีเลขยกกำลังเลยก็คือลบ40นะครับผมแบบนี้ เราก็จะได้อยู่ในหน้าตาฟอร์มประมาณนี้นะครับผมเวลาเราเรียงแล้วเนาะ นะครับผมมันก็จะได้เป็นนี่ หารด้วย x บวก8นะครับผม แบบนี้เสร็จแล้วปั๊บเราก็ทำการหารนะครับผมหารด้วยวิธีการ คล้ายๆถ้าครูแบงค์บอกว่ามันจะเป็นวิธีการที่คล้ายๆกับตัวที่อย่างเช่นเราเอา125ใช่ไหม หาร เลยดีเอาหาร2ละกัน นะครับผมหารด้วย12ก็ได้ เนาะประมาณนี้นะครับ125เนี่ยเวลาเราตั้งเราก็เอาตัวแรกตั้งใช่ไหมแล้วก็หารด้วย12นะครับผม แล้วเราก็มาหาตัวคูณใช่ไหม12คูณอะไรเอ่ยถึงจะได้ตัวนี้ตัวแรก12ก็คือ12คูณ1ได้12ลบกันเหลือ0ดึง5ลงมาอะไรประมาณนี้ครับผมเนี่ย อันนี้เราก็จะทำในลักษณะที่มันคล้ายกันเลยแต่ว่ามันจะเป็นอยู่ในรูปของตัวแปรเฉยๆเท่านั้นเองไม่มีอะไรที่มันดูแล้วน่าตกใจเลยนะครับผมเราก็มาเขียนกันก่อน นะครับผมตัวแรกก็เป็น x กำลัง2ใช่ไหมครับผม x กำลัง2บวกเท่าไหร่เอ่ยบวก 3 x ลบด้วย40นะครับผม หาร นะครับผมหารด้วย x บวก8เอาคูณแล้วเวลาที่เราเอามาคูณเนี่ยหาตัวเลขมาคูณเวลาเราคูณทุกทีถ้ามันเป็นตัวเลขเนี่ยเรายังท่องแม่สุดคูณได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้ามันเป็นตัวแปรเราต้องมีวิธีการทำยังไงครูแบงค์แนะนำอย่างนี้ครับแนะนำว่าเวลาเราหาตัวมาคูณเนี่ยพยายามหาตัวที่คูณแล้วมันสามารถที่จะกำจัดตัวหน้าสุดได้ ในที่นี้ตัวหน้าสุดของเราคือตัวอะไร ตัวหน้าสุดของเราก็คือ x กำลังสองนะครับผมเราต้องหาตัวอะไรก็ได้นะครับผมที่มาคูณกับ x บวก8ที่มาคูณกับไอ้เบือกเนี่ย นี่นะครับที่มาคูณกับ x บวก8คูณยังไงก็ได้นะครับผมให้อย่างน้อยมันกำจัด x บวก2ได้ตัวอื่นจะกำจัดได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่อย่างน้อยต้องกำจัดตัวหน้าสุดได้ก่อน นะครับผมในที่นี้เนาะเวลาเราคูณเราก็มาพิจารณาทีละตัวว่าครูแบงค์พิจารณาเลข8ก่อน นะครับผมมีอะไรไหมที่คูณกับ8แล้วจะได้ x กำลังสอง เป็นไปไม่ได้นะครับผมว่าตัวหนึ่งเป็นตัวเลขอีกอันหนึ่งเป็นตัวแปรนะครับผมเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็มาดูอีกตัวหนึ่งก็คือตัว x มีอะไรไหมเอ่ยที่คูณกับ x แล้วเนี่ยจะได้ x กำลังสอง ก็คือคูณด้วย x นั่นเองตัวแรกเป็น x ใช่ไหม x คูณกับ x แบบนี้ใช่ไหมครับ ฐานเหมือนกันคูณกันนำเลขชี้กำลังไปบวกกันนะครับผมก็คือ1บวก1เพราะว่าเลขชี้กำลังถ้าเราไม่ได้เขียนมันก็คือเลข1ใช่ไหมครับ1บวก1ก็ได้กลายเป็น x กำลังสอง แบบนี้นะครับผม อย่างน้อยเนี่ย เวลาคูณเราก็คูณด้วยอะไรลูกเราก็คูณด้วยเมื่อกี้เราคูณด้วย x ใช่ไหมครับเราก็เขียน x ไปเลยตรงๆนะครับ เอาคูณแล้วอย่างนี้ เวลาเราคูณยังไงเวลาเราคูณเราก็เมื่อกี้เราคูณ x ใช่ไหมแล้วก็เอา x เนี่ยคูณกระจายเข้าไปในทุกตัวเลยนะครับผมก็คือคูณทั้ง x แล้วก็คูณทั้ง8ด้วยนะครับผมx คูณกับ x ได้อะไรได้ x กำลัง2ใช่ไหมครับ ต่อมา x คูณกับ8ได้เป็นอะไรได้เป็นบวก8นะครับผม บวก 8x เสร็จแล้วเราก็เอามาลบกันนะครับผมลบกันเหมือนเดิมเนาะ เวลาเราลบเราก็ค่อยๆลบทีละตัวนะครับผมx 3x ลบ 8x นะครับผม 3x ลบ 8x ได้อะไร 3x ลบ 8x ก็ได้เป็นลบเท่าไหร่เอ่ย ลบ 5x นั่นเองนะครับผม ตัวแปรเหมือนกันลบกันเฉพาะสัมประสิทธิ์ก็พอนะครับผมส่วน x กำลังสองลบ x กำลังสองมันก็หายไปนะครับผมx กำลังสองลบด้วย x กำลังสองแบบเนี้ยก็จะมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย x กำลังศูนย์อะไรก็ตามกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ1 1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับผมจริง1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้นมีค่าเท่าเดิม นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ครูแบงค์พูดผิดโอ้ครูแบงค์ไม่เอาเรื่องเกี่ยวกับการหารอันนี้เอาใหม่เมื่อกี้ลืมเมื่อกี้ไม่นับโมฆะนะครับผมอ่ะ x กำลังสองใช่ไหมครับ x กำลังสองลบ x กำลังสองนะครับผมอ่ะเห็นไหมว่าตัวมันเหมือนกันลบกันก็ได้เป็นอะไรได้เป็นศูนย์นะครับผมก็ไม่เขียนเห็นไหมว่าเวลาเราหาตัวอะไรมาคูณนะครับผมเวลาเราหาตัวอะไรมาคูณเนี่ยเราก็พยายามกำจัดตัวหน้าสุดให้ได้นะครับผมอ่ะเมื่อลบกันเสร็จแล้วปุ๊บทำยังไงนะครับผมเมื่อลบกันเสร็จแล้วเราก็ทำการดึงตัวถัดไปเนี่ยลงมาเหมือนเวลาเราหารปกตินะครับผมดึงตัวถัดไปลงมานะครับเมื่อเราดึงตัวถัดไปลงมาเนี่ยได้เป็นอะไรเอ่ยได้เป็นลบ40นะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ทำการทำในวิธีการกระบวนการเดิมเลยก็คือทำยังไงหาตัวอะไรมาคูณนะครับผมทำคูณยังไงก็ได้ให้ลบอย่างน้อยลบตัวหน้าสุดของเขาได้ก็คือลบตัวนี้นะครับผมลบตัว 5x ออกเมื่อกี้หน้าสุดของเราเป็นอะไรเป็น x กำลังสองใช่ไหมพออันนี้เราลบกันเสร็จแล้วมันเหลือตัวนี้อยู่นะครับผมลบกันยังไงก็ได้นะครับผมให้มันอย่างน้อยเนี่ยลบตัวหน้าสุดได้ตัวหลังจะลบได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันลบแล้วมันเหลือเท่าไหร่ครูแบงก์ก็ไม่ได้สนใจนะครับอย่างน้อยเนี่ยครูแบงก์สนใจแค่ว่าตัวหน้าสุดของเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องลบได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เวลาเราหาตัวอะไรที่จะมาคูณกับ x บวก8นะครับผมให้ได้เป็นลบ 5x เนี่ยตัวอะไรเอ่ยพิจารณาเหมือนเดิมตัวแรกนะครับผมมีอะไรไหมที่คูณกับ8แล้วจะได้ลบ 5x กำลังลบ 5x เป็นไปไม่ได้นะครับผมตัวต่อมาเราก็มาดูตัว x เหมือนเดิมนะครับมีอะไรไหมที่คูณกับ x เนี่ยเราจะได้ลบ 5x นั่นก็คือลบ5ไงนะครับผม step เดิมนะครับผมเราก็เอาลบ5เนี่ยคูณทั้ง x คูณทั้งบวก8นะครับผมลบ5คูณ x นะครับผมก็ได้ลบ 5x นะครับผมลบ8ลบ5นะครับผมลบ5คูณกับ8นะครับผม5 8 4 10นะครับผมลบกันนะครับผมปึ๊บลบกันตัวนี้ลบ40ลบลบเป็นลบตัวนี้เจอกับลบตัวนี้ลบลบกลายเป็นบวกนะครับลบ40บวก40อันนี้ก็จะเหลือ0นะครับผมลบ 5x ลบกับ 5x นะครับผมอันนี้ก็จะหายไปนะครับผมปึ๊บเพราะนั้นเห็นไหมว่ามันจะทำการคล้ายๆกับเหมือนวิธีการหารเลยแค่หาตัวเลขอะไรที่จะมาคูณกับตัวหารเนี่ยเราจะให้มันได้นะครับเวลาเราตอบเราก็เอาเฉพาะส่วนตัวนี้มาตอบนะครับผมนี่เอาเฉพาะส่วนตัวนี้มาตอบเหมือนคล้ายๆกับตอนที่เราทำหารเลขตามปกตินะครับผมเนี่ยเราจะเอาตัวนี้มาตอบตัวสีเขียวๆเนี่ยนะครับนี่เอาแค่พวกนี้มาตอบก็พอเพราะนั้นคำตอบนะครับผมจากการที่ x กำลังสองบวก 3x ลบ40หารด้วย x บวก8เนี่ยคำตอบของมันเนี่ยก็จะได้เป็น x ลบ5เสร็จแล้วครับผมจบแล้ว เนาะอันนี้คือตัวเศษอันนี้เศษคือ0ถ้าไม่มีเศษก็คือเขียน0ไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านนะครับผมให้ทุกคนไปทบทวนการบ้านเก่าๆแล้วรวมถึงทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าในหนังสือก็จะมีตัวอย่างอยู่เนาะเกิดใครไม่เข้าใจหรือสงสัยหรือมีคำถามอะไรสามารถทักไลน์ถามครูแบงค์ได้โดยตรงเลยนะครับผมไลน์ครูแบงค์อยู่หลัง intro นี้เนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย